สวัสดีค่ะ มดค่ะ
อุ้ยค่ะ
ฝ้ายค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ข่าวสุขภาพเพื่อคนรักสุขภาพค่ะ
วันนี้เสนอตอนการป้องกันและแก้ไขความอ้วนค่ะ
ไม่ทราบว่ามดกับฝ้ายเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าสาเหตุของการอ้วนเกิดจากอะไรบ้าง
ฝ้ายว่ามดน่าจะตอบได้นะคะ
อืมมดคิดว่าน่าจะเกิดจากการที่มดกินแล้วก็ไม่ออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ แล้วก็กินเยอะ เพราะว่าตอนเด็กๆมดก็ไม่ได้อ้วนด้วยอะค่ะ
อืมงั้นเราไปดูสาเหตุของการอ้วนว่าเกิดจากอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ
สภาพสังคมไทยในปัจจุบัน ทุกคนล้วนแต่มีหน้าที่ของตนเอง ที่ต้องรีบเร่งแข่งกับเวลาที่หมุนไปเรื่อยๆ จึงทำให้ใครหลายๆคนมองข้ามความสำคัญในการบริโภคอาหารในแต่ละมื้อ ซึ่งหลายคนส่วนใหญ่มักจะฝากท้องไว้กับอาหารจานด่วนทั่วไป เช่น ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ข้าวเหนียวหมูทอด ไส้กรอก แฮมเบอร์เกอร์ ขนมปัง น้ำอัดลม ในรอบสิบปีที่ผ่านมา กรมอนามัยโลกระบุว่า คนไทยทั้งเพศชายและเพศหญิงได้ประสบกับปัญหาโรคอ้วน นอกจากนี้โรคอ้วนยังได้ขยายวงกว้างอย่างมากขึ้นไปทั่วโลก กลายเป็นโรคระบาด ซึ่งกรมอนามัยโลกจึงได้ออกมารณรงค์ให้ควบคุมความอ้วน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดี สาเหตุของความอ้วนเกิดจาก หนึ่ง การกินมากเกินไป การที่ร่างกายได้รับพลังงานจากอาหารเข้าไปมากกว่าที่ร่างกายต้องการ และเกิดการสะสมในรูปของไขมันตามส่วนต่างๆของร่างกาย สอง การใช้พลังงานน้อยเกินไป ในการรับประทานอาหารเกินกว่าที่ร่างกายต้องการ แต่ได้ออกกำลังกายบ้าง ก็อาจจะทำให้เกิดการสะสมในรูปของไขมันน้อยลง สาม พันธุกรรม ถ้าพ่อแม่อ้วนทั้งสองคน ลูกจะมีโอกาสอ้วนร้อยละแปดสิบ แต่ถ้าพ่อหรือแม่คนใดคนหนึ่งอ้วน ลูกที่ออกมาจะมีโอกาสอ้วนร้อยละสี่สิบ สี่ การใช้ยาต่างๆ อัตราความสามารถในการใช้พลังงานจะค่อยๆลดลงตามอายุ นอกจากนี้ อัตราการเผาผลาญยังขึ้นอยู่กับเพศ รูปร่าง กรรมพันธุ์ และวิธีการดำเนินชีวิตของแต่ละบุคคลด้วย
แล้วมดในฐานะที่เป็นสาวอวบอ้วนเนี่ยมดมีความรู้สึกยังไงในการดำเนินชีวิต
มดคิดว่าในการดำเนินชีวิตที่ในปัจจุบันเนี้ยของมดอะมดรู้สึกว่ามดอุ้ยอ้ายมากเดินขึ้นบันไดก็จะรู้สึกแบบเหนื่อยเร็ว แล้วก็เพื่อนๆก็จะพากันตั้งฉายาให้มดเต็มไปหมดเลยอะ
ค่ะ ที่พากันเรียกมดนะคะ ก็จะมีพี่ช้าง หมูอ้วน มดยักษ์ โอ้โห เยอะแยะเลยค่ะ
ดังนั้นเราก็ไม่ควรที่จะปล่อยให้ตัวเองอ้วนหมดนะคะแล้วก็เราก็ควรที่จะหาวิธีการลดน้ำหนักกันค่ะ
ค่ะ วิธีการง่ายๆนะคะ ที่เป็นหลักการคร่าวๆที่ใช้กันทั่วไปคือการวัดเอว ของเราว่าใหญ่กว่าเดิมหนึ่งนิ้วหรือเปล่านะคะ หรือว่ามากขึ้นกว่านั้นไหม หรือว่าเวลาเราใส่กางเกงเนี่ยรู้สึกคับกว่าปกติหรือเปล่า การประเมินความอ้วนในวิธีการมาตรฐานนะคะ คือการหาค่า บี เอ็ม ไอ หรือที่เรียกว่าดัชนีมวลกาย โดยดัชนีมวลกายโดยทั่วไปจะอยู่ระหว่าง สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า น้อยกว่านี้จะต่ำกว่ามาตรฐาน แต่ถ้ามากกว่านี้จะเกินมาตรฐานค่ะ
งั้นเราไปรับชมการหาค่า บี เอ็ม ไอ กันค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เราจะมีวิธีการป้องกันความอ้วนยังไงอะคะ
ก่อนอื่นเราก็ต้องควบคุมพฤติกรรมของเราในการรับประทานอาหาร
ค่ะ
ควบคุมอาหารแล้วเราก็ต้องรับประทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสมกับตัวเราเองด้วย
ค่ะ
และก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารจำพวกแป้ง ไขมัน เช่นข้าวขาหมู ข้าวมันไก่ อาหารจำพวกทอด ก็หันมากินอบหรือนึ่งแทนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือควรกินผักและผลไม้ในปริมาณที่มากขึ้นค่ะ
ใช่แล้ว และในทางที่ดีนะคะ เราก็ควรออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย จะยิ่งทำให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้น งั้นเราไปดูการรับประทานอาหารที่จะได้ผลดีในการควบคุมน้ำหนักกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
การรับประทานอาหารที่จะให้ได้ผลดีต่อการควบคุมน้ำหนัก อาทิเช่น หนึ่ง มีความซื่อสัตย์เอาชนะใจตนเอง จริงจังกับการควบคุมอาหาร สอง รับประทานอาหารเฉพาะในช่วงมื้ออาหาร อย่ารอให้หิวแล้วค่อยกิน สาม เลือกซื้ออาหารเท่าที่จำเป็น อย่าซื้อหรือสั่งอาหารเวลาที่หิว สี่ หลีกเลี่ยงอาหารประเภททอด อาหารมัน กะทิ น้ำอัดลม ห้า อย่าวางอาหารโปรดหรือของว่างไว้รอบๆตัว เพราะการที่เราวางอาหารโปรดหรือของว่างไว้รอบๆตัวนั้น จะยิ่งทำให้เราอยากกินตลอดเวลา หก ดื่มน้ำให้มากๆ ทั้งในมื้ออาหารและในระหว่างมื้ออาหาร เจ็ด เคี้ยวอาหารช้าๆ การที่เราเคี้ยวอาหารช้าๆนั้น จะยิ่งทำให้เราได้ทานอาหารได้ไม่มากจนเกินไป แปด อย่าทำกิจกรรมอย่างอื่นในระหว่างรับประทานอาหาร เช่น การดูทีวี การอ่านหนังสือ เพราะกิจกรรมเหล่านั้นจะยิ่งทำให้เรากินอาหารได้มาก และ เก้า การขจัดความเครียด ในการขจัดความเครียดนั้น เราหันมานั่งสมาธิ เล่นกีฬา แทนการกินอาหารเพื่อขจัดความเครียด
ถ้าอย่างนั้นเราไปดูเคล็ดลับการแก้ไขความอ้วนกันต่อเลยค่ะ
เคล็ดลับการแก้ไขความอ้วน มีหลักการดังนี้ หนึ่ง ต้องรู้จักควบคุมอาหาร รับประทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสมกับสุขภาพของร่างกายตนเอง สอง การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้ลดน้ำหนักได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าร่างกายทำงาน หรือการออกกำลังกายนั้น ร่างกายจำเป็นต้องใช้พลังงาน ถ้าออกกำลังกายมาก ก็ยิ่งต้องใช้พลังงานมาก การออกกำลังกายยังจะช่วยให้กล้ามเนื้อและอวัยวะทุกส่วนของร่างกาย ประสานงานกันดีขึ้น หัวใจและปอดทำงานดีขึ้น ไม่เหนื่อยง่าย ท้องไม่ผูก จากการทดสอบพบว่า ถ้าเราเดินวันละหนึ่งชั่วโมง ด้วยความเร็วที่พอสมควร วิ่ง ขี่จักรยาน หรือว่ายน้ำวันละ ยี่สิบ นาที จะเสียพลังงานวันละ สองร้อย แคลอรี่ ถ้าทำเช่นนี้ทุกวันเป็นเวลาหนึ่งเดือน จะช่วยให้น้ำหนักลดลงปริมาณครึ่งกิโลกรัมถึงหนึ่งกิโลกรัม การทำสวน รดน้ำต้นไม้ ขึ้นลงบันได ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายได้เช่นเดียวกัน สาม รู้จักการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารของตนเอง ไม่ควรกินตามใจปาก หรือตามใจความต้องการของเรา การเคี้ยวอาหารช้าๆ ก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมหนึ่งที่มีความพึงพอใจกับอาหารที่รับประทาน การเคี้ยวอาหารช้าๆ และเคี้ยวอาหารอย่างละเอียด ยังจะช่วยให้เราสามารถลดความอ้วนได้เหมือนกัน เพราะว่าสมองจะมีเวลาที่จะส่งสัญญาณไปบอกให้รู้สึกอิ่มต่อท้อง มากกว่าคนที่เคี้ยวอาหารเร็ว จะไม่รู้สึกอิ่ม แม้ทานอาหารหมดจานแล้วก็ตาม สี่ การรักษาโดยการรับประทานยา การใช้ยาลดความอ้วน อาจจะช่วยให้การลดน้ำหนักในช่วงแรกง่ายขึ้น แต่ควรคำนึงถึงผลิตภัณฑ์ยาลดน้ำหนัก ซึ่งใช้กันอย่างแพร่หลายกันในปัจจุบันนี้ ทั้งประเภทอาหารเสริม หรือยาลดน้ำหนักโดยตรง ซึ่งมีทั้งที่ใช้ได้ผลและไม่ได้ผล การที่จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ใดนั้น ควรจะได้มีการศึกษาโดยอย่างละเอียด และควรที่จะขอคำปรึกษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยตรง เมื่อผู้ประสบความสำเร็จในการลดอาหาร และการลดน้ำหนักแล้ว การรักษาน้ำหนักตัวที่ลดอยู่นั้นให้คงอยู่ตลอดไป ซึ่งจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเลิกปฏิบัติตัวในการคุมอาหาร หรือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตประจำวัน โดยมีการบริโภคอะไรที่เดิมๆ และการปรับเปลี่ยนอุปนิสัยการบริโภค และการใช้พฤติกรรมนั้นชีวิตก็จะดีขึ้น โรคอ้วนก็จะไม่กลับมาถามหาอีก ห้า การรักษาโดยการผ่าตัด การผ่าตัดถือว่าเป็นวิธีทางการแพทย์อย่างหนึ่งที่ผู้คนให้ความสนใจกันเป็นมาก เป็นวิธีการที่คนอ้วนนิยมกันมาก เพราะต้องการผอมหรือลดส่วนเกิน ที่ใช้เวลาอย่างรวดเร็ว วิธีการนี้ทำโดยการสอดท่อเข้าไปในชั้นไขมัน แล้วใช้ดูดไขมันที่มีความดันสูงมาก ดึงไขมันตรงนั้นออกมา เป็นวิธีการที่ค่อนข้างจะอันตราย เจ็บปวด เสียเลือดมาก และเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรค ข้อสำคัญที่สุดคือต้องเสียเงินเป็นจำนวนมากเหมือนกัน
เป็นยังไงบ้างคะกับเนื้อหาสำหรับในวันนี้ที่มีเนื้อหามากมายเกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขความอ้วน ก็อย่าลืมนำไปปฏิบัติกันนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดี แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ในช่วงสรุปประเด็นค่ะ
แม้ว่าคนไทยจะประสบปัญหาเกี่ยวกับโรคอ้วน ในวัยกลางคน สตรีที่กำลังตั้งครรภ์ หรือสตรีที่ให้นมบุตร ก็ควรระวังในเรื่องการรับประทานอาหารให้มากเป็นพิเศษ ไม่ควรรับประทานอาหารมากจนเกินไป เพราะนอกจากจะทำให้มีน้ำหนักตัวที่มากเกินขนาดแล้ว ยังเป็นช่องทางให้ภูมิต้านทานโรคต่างๆลดลงอีกด้วยความอ้วนยังมีผลเสียต่อทางร่างกายและจิตใจหลายอย่าง เราควรที่จะรับประทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสมแก่ร่างกายของเรา จะช่วยให้ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ มีอายุที่ยืนยาว รักษารูปทรง มีความสะดวกใจพึงพอใจในการแต่งกาย แต่ละคนนั้นอาจจะมีวิธีที่จะวินิจฉัยตนเองว่าเราอ้วนไปหรือผอมไปโดยการดูจากขนาดเสื้อผ้าที่เคยสวมใส่ ขนาดสะโพก ขนาดเอว ขนาดของแขน ว่ามีไขมันสะสมตรงส่วนใดมากผิดปกติ แล้วทำการเพิ่มหรือลด ตามความสะดวกใจ จึงจะดูเหมาะสมต่อรูปร่างและน้ำหนักของตนเอง แต่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้ถึงขนาดผอมเพรียว เพียงแต่ลดน้ำหนักลงที่เราเห็นว่าร่างกายเราแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
สำหรับวันนี้
ขับสุขภาพเพื่อคนรักสุขภาพ
หมดเว ลาลงแล้ว พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย